สถานีวิทยุศึกษา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาเวียดนามอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ ยี่สิบเก้า ครับ ชื่อตอนว่าโบนมัว โบนมัว นะครับ ชื่อตอนนี้แปลว่าสี่ฤดูนะครับ หมายถึงฤดูกาลของเรานี่นะครับ โบนแปลว่าสี่แล้วก็มัว แปลว่าฤดูนะครับแต่ว่าของเวียดนามนะครับ ของเวียดนามเนี่ยเขาแบ่งกันอย่างนี้ครับ คือทางภาคเหนือของเวียดนามเขาจะนับเป็นของเวียดนามเขาจะนับเป็นสี่ฤดูนะครับ ซึ่งเป็นชื่อของรายการวันนี้นะครับว่าโบนมัวนะครับ โบนแปลว่าสี่มัวแปลว่าฤดูนะครับ ส่วนภาคใต้ของเวียดนามนะครับเขาจะแบ่งเป็นสองฤดูครับน่าแปลกนะครับ ทางเหนือ ทางเหนือมีตั้งสี่ฤดู แต่ว่าทางใต้ของเวียดนามเขานับเพียงแค่สองฤดู เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักและก็ทำความเข้าใจรวมทั้งเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลของเวียดนามในวันนี้นะครับ โบนเป็นคำเรียกตัวเลขเนี่ยนะครับ ท่านผู้ฟังคงคุ้นเคยนะครับ เป็นไทยสระโอบอใบไม้ ไม้จัตวานอหนูนะครับ โบนแปลว่าสี่คงจำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้นะครับ โหมดไฮบาโบนนำ อันนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นตัวโบนนะครับ ก็คือตัวที่สี่ก็แปลว่าเลขสี่นั่นคือตัวที่สี่ก็แปลว่าเลขสี่นั่นเองนะครับ อีกคำหนึ่งคือคำว่าหมัวนะครับ สะกดเป็นไทยว่าหอหีบมอม้า สระอัวนะครับ ไม้เอกนะครับ หอหีบมอม้าสระอัวไม้เอกหมัวนะครับ อันนี้แปลว่าฤดูครับ เพราะฉะนั้นว่าสี่ฤดูนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าทางภาคเหนือของเวียดนามเนี่ยเขานับฤดูแตกต่างจากภาคใต้ของเวียดนามนะครับ ภาคเหนือของเวียดนามเขานับเป็นสี่ฤดู ภาคใต้ของเวียดนามเขานับเป็นเพียงแค่สองฤดู สองฤดูแค่นั้นนะครับ เมื่อเราจะพูดถึงภาคเหนือนะครับ เรามีคำศัพท์นะครับ ภาคเหนือ ท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับ เราเคยแนะนำไปแล้วคำว่าภาคเหนือในภาษาเวียดนามออกเสียงว่าเมียนบัก เมียน เมียนบัก นะครับคำว่าเมียนแปลว่าภาคนะครับคำว่าบักแปลว่าเหนือหรือทิศเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นเมียนบักก็แปลว่าภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวทวนตัวสะกดให้อีกครั้งหนึ่งเมียนบักนะครับ เมียนสะกดสระเอ มอม้านะครับ สระเอีย นอหนูแล้วก็ไม้เอกสะกดนะครับเมียนตัวนี้แปลว่าภาคนะครับอีกคำหนึ่งบัก ตัวสะกดนะครับสะกดเป็นไทยบอใบไม้ไม่หันอากาศไม้ตรีนะครับคอควายนะครับบักแปลว่าเหนือหรือคอควายนะครับบักแปลว่าเหนือหรือทิศเหนือเพราะฉะนั้นเมียนบักก็แปลว่าภาคเหนือนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับศัพท์คำหนึ่งคู่กันเมียนนาม อันนี้จะแปลว่าภาคใต้นะครับคำว่าเมียนตัวเดิมนะครับส่วนคำว่านามสระอามอม้านะครับออกเสียงตรงตัวเลยนะครับเมียนนามนะครับนามแปลว่าใต้เมียนนามก็แปลว่าภาคใต้นะครับ เมียนบักภาคเหนือเมียนนามภาคใต้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดว่าภาคเหนือของเวียดนามเราก็พูดเป็นเมียนบักเวียดเมียนบักเวียดนาม ถ้าเราจะพูดว่าภาคใต้ของเวียดนามเราก็พูดเป็นเมียนนามเวียดนามนะครับอันนี้ก็คงคุ้นกันแล้วนะครับส่วนศัพท์ที่เราใช้เรียกตัวเลขนะครับโหมดไฮบาบนนำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับในที่นี้เราจะใช้คำว่าโบนซึ่งแปลว่าสี่ฤดูนะครับสี่โบนหมัวก็แปลว่าสี่ฤดู ไฮหมัว ไฮแปลว่าสองไฮหมัวก็แปลว่าสองฤดูนะครับเอาละถ้าเราจะบอกว่านะครับเอาละถ้าเราจะบอกว่าภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดู นะครับ คำว่ามีในภาษาเวียดนามเราก็ ใช้คำศัพท์ว่าก๋อ นะครับ ก๋อ ท่านผู้ฟังคงจำได้นะครับ มี สุขภาพดีหรือเปล่าหรือพี่สบายดีหรือเปล่านั่นเองนะครับก็คือคำว่าก๋อคำนี้แหละครับก็ไก่ไม้จัตวาออ่างนะครับ ก๋อที่แปลว่ามีนะครับดังนั้นเราจะบอกว่ามีสองฤดูแล้วก็ออกเสียงเป็นภาษาเวียดนามว่า ก๋อ ไฮ ก๋อ ไฮ หมัว ก๋อไฮหมัวนะครับมีสองฤดูถ้าบอกว่ามีสี่ฤดู ก๋อโบนหมัว ก๋อโบน หมัว นี่ในกรณีของเวียดนามนะครับเหนือเขาบอกว่าเขามีสี่ฤดูก็คือก๋อโบนหมัว นะครับเวียดนามใต้เขาบอกว่ามีสองฤดูก็ก๋อไฮหมัวแปลว่ามีสองฤดู ถ้าพูดถึงเมืองไทยเรามีสามฤดูใช่ไหมครับพูดคำว่ามีสามฤดู ก็พูดได้ว่า có ba mùa นะครับคำว่าแปลว่าสามนะครับเอาละครับทีนี้เรามาดูประโยคเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราจะพูดว่าภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูเราก็รวมคำศัพท์ทั้งหลายเข้าไปเป็นประโยคหนึ่งนะครับภาคเหนือของเวียดนามมีประโยคหนึ่งนะครับภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูก็พูดออกเสียงว่า Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa. Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa. แปลว่าภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ทีนี้ถ้าเราจะพูดว่าภาคใต้ของเวียดนามมีสองฤดู พูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า Miền Nam Việt Nam có hai mùa. Miền Nam Việt Nam có hai mùa.
สถานี
Nam có hai mùa.
สถานีวิทยุศึกษา
นี่ก็คือภาคใต้ของเวียดนามมีสองฤดูนะครับเอาล่ะท่านผู้ฟังก็ได้ประโยคแล้วนะครับภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูและประโยคภาคใต้ของเวียดนามมีสองฤดูนะครับ Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa. Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa. นี่คือประโยคที่จะบอกว่าภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูและอีกประโยคหนึ่งนะครับ Miền Nam Việt Nam có hai mùa. Miền Nam Việt Nam có hai mùa. Việt Nam có hai mùa นะครับอันนี้ก็คือประโยคที่บอกว่าภาคใต้ของเวียดนามมีสองฤดูนะครับทีนี้เราลองมาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับว่าเอ๊ะทำไมทางเวียดนามเหนือเขาถึงนับฤดูออกเป็นสี่ฤดูแล้วเวียดนามใต้เขาถึงนับสองฤดูนะครับเพราะฉะนั้นมาดูที่เวียดนามเหนือนะครับที่เขาบอกว่า Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa. Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa ก็คือภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูนี่ก็เนื่องจากว่าเขตภาคเหนือของเวียดนามเขตภาคเหนือของเวียดนามนะครับปกติแล้วอากาศจะเย็นสบายนะครับเนื่องจากอยู่บนแนวที่สูงนะครับแล้วก็จริงๆก็อยู่ติดทะเลด้วยท่านผู้ฟังลองดูแผนที่เวียดนามหรือว่าหาแผนที่เวียดนามมาดูตามก็ได้นะครับว่าทางภาคเหนือของเวียดนามเนี่ยเขาจะติดกับกับชายแดนของจีนนะครับแล้วก็ทางฝั่งตะวันออกก็เป็นอ่าวที่เราเรียกว่าอ่าวตังเกียนั่นเองเพราะฉะนั้นอากาศก็จะเย็นสบายเลยทีเดียวครับ ฤดูหนาวเขาก็ยาวนานนะครับฤดูหนาวบางปีเนี่ยอุณหภูมิเขาต่ำลงเกือบถึงศูนย์องศาทีเดียวก็นับว่าทรมานมากนะครับแล้วก็ว่าเป็นเขต ที่มียอดเขาสูงที่สุดนะครับคือเขตเมืองซาปานะครับอยู่ทางภาคเหนือของเวียดนามก็เป็นที่ที่น่าไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับที่ยอดเขาสูงเนี่ยในฤดูหนาวก็จะมีเกล็ดหิมะเล็กๆนะครับโปรยปลายลงมาเลยทีเดียวละครับตรงเนี้ยที่บอกว่าเป็นยอดเขาสูงที่บอกว่าเป็นยอดเขาสูงที่สุดในเวียดนามเขามีชื่อของยอดเขานี้ว่าฟังซีปันครับฟังซีปันเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเวียดนามนะครับสูงถึง สามพัน กว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับในประเทศไทยของเรายอดเขาที่สูงที่สุดก็คือของเราสูงเพียง สองพันห้าร้อย กว่าเมตรเท่านั้นนะครับอันนี้โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นของเขาสูงกว่าเราเกือบอีกพันเมตรนะครับก็คือสูงกว่าเราอีกอีกถึงหนึ่งกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับดังนั้น พอจะเดาได้ว่าอากาศคงจะหนาวกว่าเรามากนะครับถ้าเราเคยขึ้นดอยอินทนนท์และอากาศหนาวเย็นแค่ไหนเออบนยอดบนยอดเขาฟังสีปันก็จะเย็นยิ่งกว่าอีกทีเดียวนะครับ ทีนี้ที่เมืองซาปาซึ่งเป็นที่ตั้งของยอดเขาสูงที่สุดเนี่ยนะครับจะเป็นที่ตั้งหน้าตั้งตารอของชาวเวียดนามเลยทีเดียวครับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เออจะมีข่าวว่ามีเกล็ดหิมะโปรยปลายลงมานะครับเมื่อจะพากันซื้อตั๋วรถไฟนะครับเดินทางไปทางเหนือขึ้นเขาไปซาปานะครับไปสัมผัสกับความหนาวเย็นแล้วก็เกล็ดหิมะกันนะครับหลังจากฤดูหนาวของเวียดนามนะครับซึ่งเป็นฤดูหนาวที่ค่อนข้างยาวนานกว่าที่อื่นๆเนี่ยนะครับทางเหนือเนี่ยเขาก็จะนับต่อกว่าที่อื่นๆเนี่ยนะครับทางเหนือเนี่ยเขาก็จะนับต่อเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับนี่คล้ายๆนับแบบฝรั่งเลยทีเดียวซึ่งช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยถ้าดูตามเดือนนะครับก็จะเข้าสู่เดือนที่จะมีเทศกาลเต็ดนะครับเราคุ้นเคยกันดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถึงช่วงเทศกาลเต็ดของเวียดนามนะครับ เขาก็จะเริ่มนับว่ากำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะครับก็แสดงว่าปีใหม่ของเวียดนามเนี่ยจริงๆเขาก็นับแบบฤดูกาลนะครับคือเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิมานะครับคือเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่ปีใหม่ของเวียดนามนะครับ ฤดูใบไม้ผลิของเขาเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเดือนเมษายนที่เมืองไทยเราอากาศร้อนมากเลยแล้วก็เป็นฤดูร้อนที่นับว่าร้อนสุดๆเนี่ยนะครับแต่ว่าอากาศที่ฮานอยนะครับทางภาคเหนือของเวียดนามเนี่ยในช่วงเมษายนเขาจะเป็นแบบเย็นสบายนะครับไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะครับเพราะว่าของเขายังนับอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหลังเมษาไปก็จะเข้า สู่ช่วงฤดูร้อน ซึ่งช่วงฤดูเหนือเขาจะไม่เรียกฤดูนี้ว่าเป็นฤดูฝนนะครับ เพราะว่าหลังเมษายนนี่คือเข้าพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับ คือทางบ้านเรากลายเป็นฤดูฝนใช่ไหมครับ แต่เวียดนามเขาจะเรียกว่าเป็นฤดูร้อนนะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกับที่ฝรั่งเรียกว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ของฝรั่งนะครับ เพราะฉะนั้นพอหมดฤดูร้อนร้อนหรือซัมเมอร์เนี่ยนะครับ อากาศทางเวียดนามภาคเหนือเขาก็จะเริ่มเย็นลงนะครับ ก็ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสี แล้วก็ค่อยๆร่วงไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยซึ่งจะเป็นช่วงประมาณราวๆ ตุลาคมเนี่ยนะครับ อากาศเริ่มจะเย็นลงแล้วก็ใบไม้เริ่มร่วง ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยท่านผู้ฟังไปเดินเล่นในทางภาคเหนือเวียดนาม ไปเดินในเมืองฮานอยอย่างเงี้ยนะครับ เดินแถวๆริมทะเลสาบเนี่ยท่านจะสังเกตว่าต้นไม้ริมทะเลสาบเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ทิ้งใบร่วงกัน เกลียวกราวเลยทีทิ้งใบร่วงกัน เกลียวกราวเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ในฤดูใบไม้ร่วงอากาศจะเย็นๆบรรยากาศก็จะดูเหงาๆลงนะครับเพราะฉะนั้นไปจนถึงเดือนธันวานี่ก็จะนับว่าเข้าสู่ฤดูหนาวจริงๆนะครับ ทีนี้แหละจะหนาวจัดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบางปีเนี่ยก็เกือบจะสูงตรงนี้ก็เลยเล่าให้ท่านผู้ฟังรับรู้ว่าบรรยากาศของฤดูต่างๆครับในภาคเหนือของเวียดนามเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสเดินทางไปเวียดนามโดยเฉพาะเวียดนามเหนือเนี่ยนะครับ ก็เตรียมตัวให้เข้ากับสภาพอากาศนะครับ ซึ่งทางเหนือของเขานี่มีสี่นามก๋อโบนหมัว เมียนบักเวียดนามก๋อโบนหมัวนะครับ ทางภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดู เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาทำความรู้จักนะครับศัพท์เรียกฤดูกาลต่างๆในสี่ฤดูนี้เขาออกเสียงเรียกกันว่าอย่างไรเสียงเรียกกันว่าอย่างไรนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ศัพท์ตัวแรกฤดูหนาวครับ ออกเสียงว่ามัวดง มัวดงนะครับคำว่ามัวนะครับก็คือฤดูนี้นะครับหอหีบมอม้าคือฤดูนี้นะครับ หอหีบมอม้าเอ่อสระอัวไม่เอกนะครับมัวดงนะครับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าดงนะครับสะกดดอเด็กงองูเนี่ยนะครับดงนะครับ มัวดงดงคำนี้แปลว่าหนาวนะครับฤดูเอาไว้ใช้เรียกฤดูหนาวที่จริงหมาย คู่กันอีกอันหนึ่งคือตะวันออกนะครับดงนี้เป็นทิศตะวันออกเนื่องจากว่าลมหนาวนี่มันมาจากทางทิศตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยเรียกฤดูหนาวของเขาว่าหมัวดงนะครับ ฤดูใบไม้ผลินะครับศัพท์ตัวที่สองฤดูใบไม้ผลิ เรียกว่าหมัว ซวน Mùa xuân นะครับคำว่าซวนสะกดซอโซ่วอแหวนนอหนูนะครับซวนนะครับ mùa xuân อันนี้คือฤดูใบไม้ ผลิ ฤดูที่สามครับต่อจาก mùa xuân นะครับคือฤดูร้อนฤดูร้อนหรือฤดูซัมเมอร์เนี่ยนะครับออกเสียงว่า mùa hè mùa hè นะครับ hè นี่ออกเสียงสะกดเป็นไทยก็คือสระแอหอหีบไม้เอกนะครับ mùa hè นะครับ mùa hè แปลว่าฤดูร้อนหรือช่วงซัมเมอร์ฤดูใบไม้ร่วงนะครับออกเสียงว่า mùa thu mùa thu นะครับ thu สะกดไทยคือทอทหารสระอูนะครับ thu นะครับ mùa thu นี่เป็นศัพท์เรียกฤดูทั้งสี่ฤดูทั้งสี่ฤดูนะครับ ก็มี mùa đông mùa đông นี่คือฤดูหนาวนะครับ mùa xuân mùa xuân ในฤดูใบไม้ผลิ mùa hè mùa hè นี้ฤดูร้อน mùa thu mùa thu ฤดูใบไม้ร่วงครับเพราะฉะนั้น เราจะพูดว่าภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูคือฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงนะครับประโยคค่อนข้างยาวเหยียดนะครับแต่ว่าท่านผู้ฟังสามารถพูดได้แล้วนะครับเพราะว่าเราได้ศัพท์ทั้งหมดแล้วก็เรียงประโยคได้ง่ายมากเลยครับประโยคเมื่อกี้เนี่ยนะครับภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูคือฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงสามารถพูดเป็น ประโยคในภาษาเวียดนามว่า Miền Bắc ประโยคในภาษาเวียดนามว่า Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa là mùa đông, mùa xuân, mùa hè và mùa thu นะครับ อีกครั้งนะครับ Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa Việt Nam có bốn mùa là mùa đông, mùa xuân, mùa hè và mùa thu นะครับถ้าผู้ฟังสังเกตนะครับจะมีคำเข้ามาเชื่อมในประโยคเหล่านี้จริงๆเป็นคำกริยานะครับแล้วก็คำเชื่อมอันนึงคือคำว่าลันหรือคือในที่นี้จะหมายความว่าคือนะครับ Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa là mùa đông จุดๆๆนะครับ là คำนี้แปลว่าคือ คือ mùa đông ก็คือฤดูหนาว แล้วก็เราก็พูดต่อไปนะครับอีกคำนึงคำนึง คำว่าว่าที่จะอยู่ใกล้ๆกับท้ายประโยคนะครับคำนี้แปลว่าและนะครับ ทวนประโยคนะครับ ลองดูนะครับ Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa là mùa đông, mùa xuân, mùa hè và mùa thu นะครับคำว่า là สะกดหอหีบลอลิงไม้เอกแล้วก็สระอานะครับหอหีบลอลิงไม้เอกสระอานะครับ là นี่คือแปลว่าคือนะครับ ส่วนคำว่า và นะครับหอหีบวอแหวนไม้เอก và อันนี้แปลว่าและนะครับ Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa là mùa đông, mùa xuân, mùa hè và mùa thu นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะถามต่ออีกนะครับ รู้แล้วว่ามีสี่ฤดูแล้วจะถามต่อว่าน้อง แล้วจะถามต่อว่าน้องชอบฤดูอะไรนะครับ ก็เอาคำว่าอะไรนะครับก็คือคำว่า gì เนี่ยเอามาตั้งเป็นประโยคคำถามโดยวางไว้ข้างท้ายของประโยคนะครับ ศัพท์คำว่าชอบก็คือ thích ที่แปลว่าชอบนะครับทอทหารนะครับสระอี thích ที่แปลว่าชอบ em thích mùa gì em thích mùa gì น้องชอบฤดูอะไร สมมติว่าถ้าเราจะบอกว่าชอบฤดูหนาวน้องชอบฤดูหนาวแล้วก็บอกว่า em thích mùa đông นะครับคนไทยจะชอบฤดูหนาวที่สาปากันนะครับ ถ้าชอบฤดูใบไม้ผลิก็พูดว่า em thích mùa xuân นะครับฤดูนี้เป็นฤดูที่ชาวเวียดนามชอบมากฤดูหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศดีสดชื่นนะครับปลูกอะไรก็ขึ้นดอกไม้ก็กำลังออกดอกนะครับแล้วก็เข้ากับเทศกาลเต๊ดดีเนี่ยนะครับถ้าชอบฤดูร้อนก็จะบอกว่า em thích mùa hè ฤดูร้อนเนี่ยพวกนักศึกษาเวียดนามนะครับนักศึกษานักเรียนเนี่ยเขาชอบมากเลยเพราะว่าจะเป็นช่วงปิดเทอมของเขานะครับดังนั้นไปเวียดนามในฤดูร้อนของเวียดนามเนี่ยครับคือช่วงพฤษภามิถุนาซึ่งเป็นฤดูร้อนของเขาเนี่ยก็จะเป็นช่วงปิดเทอมเราก็จะเจอบรรดานักเรียนนักศึกษามากมายเลยทีเดียวนะครับ ถ้าชอบฤดูใบไม้ร่วงก็พูดว่า em thích mùa thu นะครับ mùa thu เป็นฤดูใบไม้ร่วงทายกันว่าคนที่ชอบฤดูนี้นะครับก็จะเป็นคนขี้เหงาเพราะว่าใบไม้ร่วงนี่ก็นะครับก็จะเป็นคนขี้เหงาเพราะว่าใบไม้ร่วงนี่ก็บรรยากาศก็จะเย็นๆนะครับแต่ว่าถามชาวเวียดนามเขาบอกว่าโอ้โหฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่อากาศดีที่สุดของเวียดนามเหนือเลยทีเดียวนะครับทีนี้คุณผู้ฟังนะครับชอบฤดูอะไรลองทวนประโยคสนทนานี้นะครับถ้าลองทวนประโยคสนทนานี้นะครับถ้าพี่สุชาดาจะถามน้องเอกชัยอีกนะว่า ภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูนะครับแล้วน้องชอบฤดูอะไรนะครับพี่สุชาดาก็จะพูดว่า Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa là mùa đông, mùa xuân, mùa hè, mùa hè và mùa thu.
สถานีวิทยุศึกษา
Em thích mùa gì นะครับซึ่งแปลนะครับว่าภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูคือฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วง แล้วน้องชอบฤดูน้องเอกชัยคนเดิมนะครับก็จะตอบตามฤดูที่ชอบเช่นถ้าชอบฤดูหนาวก็บอกว่า Em thích mùa đông ชอบฤดูใบไม้ผลิ ก็บอกว่า Em thích mùa xuân ชอบฤดูร้อนบอกว่า Em thích mùa hè ชอบฤดูใบไม้ร่วงก็บอกว่า Em thích mùa thu ใบไม้ร่วงก็บอกว่า Em thích mùa thu นะครับสมมุติว่าน้องเอกชัย เขาจะบอกว่าเขาชอบฤดูหนาวนะครับเขาก็จะพูดว่า Em thích mùa đông นะครับลองฟังประโยคนี้อีกทีหนึ่งนะครับประโยคที่จะถามว่าภาคเหนือของเวียดนามมีสี่ฤดูคือฤดูหนาวหนาวนะครับอันนะครับประโยคพูดว่าอย่างนี้ครับพี่สุชาดาถาม Miền Bắc Việt Nam có bốn mùa là mùa đông, mùa xuân, mùa hè và mùa thu. Em thích mùa gì? น้องเอกชัยตอบนะครับ Em thích thích mùa đông นะครับ เอาล่ะอันนี้ก็เป็นประโยคที่ลองได้ฝึกพูดโต้ตอบกันนะครับว่ามีฤดูสี่ฤดูได้แก่ฤดูต่างๆแล้วน้องชอบฤดูอะไรเราก็เลือกตอบ ฤดูใดฤดูหนึ่งได้นะครับ ทีนี้หันมาดูภาคใต้ของเวียดนามนะครับเวียดนามนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขานับฤดูกาลแตกต่างไปจากภาคเหนือนะครับภาคใต้ของเวียดนามมีสองฤดูแค่นั้นเองนะครับซึ่ง คือฤดูอะไรนะครับก็คือฤดู ฝนนะครับและฤดูแล้งครับแอกนะครับนับเอาเพียงแค่สองฤดูในขณะที่ทางภาคเหนือของเวียดนามเนี่ยเขานับเอาตั้งสี่ฤดู ทีนี้ลองมาดูคำศัพท์นะครับฤดูฝน คำว่าฝน ออกเสียงว่าเมื่อ นะครับเมื่อ อันนี้ก็คือ คำว่าฝนนะครับ คำว่าฝนนะครับสะกดเป็นไทยสระเอมอม้า สระอือออ่างนะครับหรือมอม้าสระเอือนั่นเองนะครับเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นออกเสียงเป็นฤดูฝนก็คือมัวเมื่อนะครับอันนี้ออกเสียงดีๆนะครับอย่าออกเสียงสลับกันนะครับมัวเมื่อฤดูเมื่อแปลว่าฝนนะครับส่วนฤดูแล้งนะครับออกเสียงว่ามัวโค Mùa khô นะครับที่จริงคำว่าโคนะครับสระโอคอควายเนี่ยนะครับจะแปลว่าแห้งแต่ว่าเมื่อใช้กับฤดูกาลนี่คือฤดู ที่แห้งก็อาจได้แก่ฤดูแล้งนี่คือฤดู ที่แห้งก็อาจได้แก่ฤดูแล้งนั่นเองนะครับ เพราะว่าที่ภาคใต้เขาไม่บอกว่ามีฤดูร้อนเนี่ยเนื่องจากเขาถือว่าทางใต้เนี่ยอากาศร้อนตลอดปีนะครับแต่เพียงแต่ว่าจะเป็นร้อนแบบฝนก็คือหมัวเมือหรือว่าร้อนแบบแห้งนะครับก็คือหมัวโคนั่นเองนะครับดังนั้น ภาคใต้ของเวียดนามนะครับมีสองฤดู ก็พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Miền Nam Việt Nam có hai mùa คือฤดูฝนและฤดู แห้ง หรือฤดูแล้งนี่นะครับ หรือฤดูแล้งนี่นะครับ ก็พูดว่า Là mùa mưa và mùa khô. Là mùa mưa và mùa khô อันนี้แปลว่าคือฤดูฝนและฤดูแล้งนะครับ มี là mùa mưa và mùa khô นะครับ ภาคใต้ของเวียดนามมีสองฤดูคือฤดูฝนและฤดูแล้งนะครับดังนั้นถ้าเราอยู่ฮานอยนะครับซึ่งอยู่ภาคเหนือของเวียดนามก็บอกได้ว่าฮานอยมีสี่ฤดูนะครับแต่ว่าถ้าเรา ไปอยู่ที่เมืองไปอยู่ที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้หรือเมืองไซ่ง่อนซึ่งอยู่ภาคใต้นะครับเราก็จะต้องบอกว่าเมืองโฮจิมินห์ซิตี้นี่มีสองฤดูนะครับแต่ทีนี้ตอนนี้ท่านผู้ฟังหลายท่านอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับเมืองไทยเรามีสามฤดูคือฤดูหนาวฤดูร้อนและฤดูฝนนะครับดังนั้นเราดังนั้นเราลองมาพูดประโยคที่ว่าเมืองไทยหรือประเทศไทยเนี่ยนะครับมีสามฤดูคือฤดูหนาวฤดูร้อนและฤดูฝนนะครับประโยคนี้ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Thái Lan có ba mùa là mùa đông và mùa mưa นะครับ Thái Lan có ba mùa là mùa đông, mùa hè và mùa mưa ก็แปล เป็นไทยได้ว่า ประเทศไทยนะครับไทยลานนี่คือประเทศไทย có ba mùa ba mùa มีสามฤดู là mùa đông คือฤดูหนาว mùa hè ฤดูร้อน và mùa mưa และฤดูฝนนะครับ Thái Lan có ba mùa là mùa đông, mùa hè và mùa mưa ถามต่อว่าแล้วน้องชอบฤดูอะไรในเมืองไทยเนี่ยนะครับก็ฝากท่านผู้ฟังลองถามตอบกันเพื่อเป็นการฝึกภาษาไปในตัวนะครับ ขอสวัสดีท่านผู้ฟัง และพบกันใหม่นะครับ Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
สถานีวิทยุศึกษา